せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่เจ็ดสิบสอง ไปจิ้งซึ่งกำลังสั่งการพ่อบ้านซุนในเรื่องการจัดวางกำลังคนเพิ่มรอบวังเสียหวินแทบจะเหาะมาจากห้องหนังสือเมื่อได้ยินบ่าวหญิงที่วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามารายงานเมื่อทุกคนมาถึงก็พบกับสภาพห้องนอนที่เละเทะข้าวของแตกหักกระจัดกระจายราวกับถูกโจรรื้อค้นทว่ายังไม่น่าตกใจเท่ากับการที่นายหญิงของวังซึ่งสมควรจะนอนอยู่บนเตียงนั้นลงไปนั่งแปะกับพื้นในสภาพที่เสื้อผ้ายับยุยี่ผมเผ้ากระเซิงอีกทั้งในมือน้อยยังมีเศษปลายแหลมของแจกันอีกด้วย ชิงลี่เจ้าทำอะไรไปจิ้งหน้าซีดเผือดใจหล่นวูบไปอยู่ที่ปลายเท้าขาจะก้าวเข้าไปใกล้ทว่านางกลับตวาดเสียงดังอย่าเข้ามานะ ร่างสูงชะงักกึกยิ่งเห็นว่านางหันมามองเขาด้วยแววตาเกรี้ยวกราดราวกับกำลังมองศัตรูก็ยิ่งทำให้เขาใจหายทั่วร่างเย็นเฉียบ ลี่เอ๋อเป็นข้าเอง ท่านอ๋องหนุ่มเอ่ยเสียงแหบระโหยอย่างปกปิดความเจ็บปวดไม่มิดเรียกความสนใจจากเด็กสาวได้แววตาของนางคลายความเกรี้ยวกราดลงก่อนค่อยๆเอียงคอมองเขาด้วยความสงสัยท่านอ๋องหนุ่มเห็นดังนั้นจึงพยักหน้าให้ช้าๆเขาทดลองส่งเสียงเรียกชื่อเล่นของนางอีกพบว่านางตอบสนองไปในทางที่ดี นางจดจำเสียงของเขาได้จดจำชื่อเล่นที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่เรียกนาง ลี่เอ๋อส่งของในมือเจ้ามาให้ข้าดีหรือไม่ชายหนุ่มเอ่ยอย่างพยายามใจเย็นทั้งที่แท้จริงแล้วภายในเขาสั่นไหวยิ่งกว่าผู้ใดขาทั้งสองก้าวเข้าไปใกล้เด็กสาวทีละน้อยมิต้องการให้นางแตกตื่นชิงลี่ยังคงนิ่งเฉยไม่ตอบรับทว่าก็ไม่ได้มีท่าทีปฏิเสธต่อต้านอันใดอีกเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็จะเอื้อมมือถึงตัวนางแล้ว ว้ายจู่ๆบ่าวหญิงที่ไปรายงานเขาและเพิ่งตามเข้ามาในห้องก็อุทานร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นสภาพทั้งหมดแม้นางจะไม่ได้อุทานเสียงดังกระนั้นเป็นเพราะภายในห้องเงียบกริบจึงทำให้ทุกคนได้ยินเสียงนั้นชัดเจนดวงตาไร้แววของชิงลี่พลันฉายแววหวาดระแวงระคนแข็งกร้าวทันที ไม่ ออกไป ออกไป นางตวัดปลายแหลมของเศษจากกันชี้มาทางเขา พลางตวาดเสียงแหลมก้อง ดวงตาที่เคยกลมโตงดงาม เริ่มแดงก่ำเหมือนปีศาจร้าย ไปจิ้งขบกามกรอด เมื่อเห็นว่าเด็กสาวบีบเศษกระเบื้องแหลมคมในมือแน่น จนโลหิตสีแดงข้นหยาดหยดลงมาเป็นสาย ดวงตาทั้งคู่ของท่านอ๋องหนุ่มดำคล้ำลง ทั่วร่างสูงแผ่รังสีเย็นเยียบอันตราย ไปจิ้งก้าวฉับไปใกล้เด็กสาว โดยไม่สนใจเศษกระเบื้องในมือนางอีก เพราะไม่ว่าเขาจะระมัดระวังมากเพียงใด สุดท้ายนางก็ทำร้ายตนเองเข้าจนได้ ไม่นะ ออกไป ออกไป นางถอยกรูพางตวัดอาวุธไปมา จนกระทั่งปาดโดนต้นแขนของชายหนุ่มที่ไม่ได้สนใจจะปัดป้องแม้แต่นิดเดียว ท่านอ๋อง พ่อบ้านชราตื่นตระหนกทว่าไปจิ้งไม่คิดสนใจบาดแผลเล็กน้อย ยังคงคุกเข่าเข้าประชิดตัวนาง ใจชายหนุ่มแทบดับวูบอีกครั้ง เมื่อเด็กสาวพลันเปลี่ยนเป้าหมาย เป็นพุ่งปลายแหลมไปที่คอตนเอง ราวกับตั้งใจจะฆ่าตัวตาย ดวงตาสีดำสนิทวาบแสงสีเงิน มือแกร่งฉกไปที่ข้อมือเล็ก บีบอย่างแรง จนนางปล่อยเศษแหลมลงบนพื้น โอ้ย ชิงลี่เจ็บจนร้องออกมา ทว่าไปจิ้งไม่ได้ใส่ใจ กลับจับไหล่บาง แล้วเขย่าร่างเล็ก จนศีรษะของนางสั่นคลอน เจ้าทำบ้าอะไร แทนที่เสียงตวาดดังลั่น จะเรียกให้นางได้สติ ทว่าเด็กสาวกลับเริ่มกรีดร้อง ทั้งยังดิ้นพลาดพล่านไปมา ช่วยด้วย ปล่อยฉันไป งู งูเต็มไปหมด ฆ่า ฆ่าฉัน ฆ่าฉันทีชิงลี่ร้องไห้ น้ำหูน้ำตาไหล ราวกับคนขวัญเสียถึงขีดสุด อย่างที่เขาไม่เคยเห็นนางเป็นเช่นนี้มาก่อน การที่ต้องมองเด็กสาวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเป็นแบบนี้ ราวกับจ้องมองคนเหยียบย่ำใจของเขาให้แหลกสลาย ท่านอ๋องหนุ่มขบกามกรอด รั้งร่างบางที่ยังคงดิ้นเป็นพลวันเข้ามาแนบอก ไม่สนว่านางจะทุบตีหรือทำร้ายเขาอย่างไรบ้าง เจ้าจะไปที่ใด ชิงลี่ ในเมื่อข้าเจอเจ้าแล้ว เจ้าจะหนีข้าไปที่ใดอีก เสียงเขาแหบโหยสั่นพร่า อัดแน่นไปด้วยอารมณ์ เสี่ยวซีน้ำตาไหลพราก เอาแต่คิดในใจว่าเหตุใดจึงต้องเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับคุณหนูของนางด้วย กระทั่งชายหยาบกระด้างอย่างหานตงยังขอบตาแดงก่ำ เมื่อแค่เห็นแผ่นหลังที่ตั้งตรงสง่างามเสมอของจิ้งอ๋อง ยังรู้สึกได้ถึงความแหลกสลายเพียงนี้ ไปจิ้งไม่ได้สนใจผู้ใด ในสายตาเขามองเห็นเพียงนางมารน้อยของเขาเท่านั้น ท่านอ๋องหนุ่มนั่งกอดและลูบศีรษะเล็กอยู่พักหนึ่ง นางจึงสงบลง เมื่อเขาเห็นว่านางนิ่งไป ก็ค่อยๆช้อนตัวนางไปวางบนเตียงแล้วห่มผ้าให้นางอย่างเบามือก่อนจะกล่อมจนนางผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนท่านอ๋องหนุ่มจ้องมองดวงหน้าที่แม้จะซีดเซียวแต่ก็ยังคงงดงามนั้นเนิ่นนานราวกับว่าการจ้องมองเช่นนี้สามารถเยียวยาจิตใจของเขาได้และเขาคงจะนั่งจ้องอยู่เช่นนั้นหากไม่ได้ยินเสียงเรียกของพ่อบ้านซุนเสียก่อน เมื่อหันมาก็พบเพียงชายชราที่ยืนประสานมืออย่างนอบน้อมห้องที่เมื่อครู่อยู่ในสภาพไม่น่าดูนักถูกเก็บกวาดจนเรียบร้อย ข้าให้คนเก็บของมีคมและวัตถุที่เป็นอันตรายแตกหักได้ออกไปจนหมดแล้วขอรับสมกับเป็นพ่อบ้านที่เขาไว้วางใจแม้ไม่ต้องสั่งการชายชราก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ดีท่านอ๋องหนุ่มกล่าวเสียงเรียบสั้นดวงตาสีดำสนิทวาวแสงประหลาด บ่าวหญิงผู้นั้นลากออกไปโบยแล้วไล่ออกไปเสียไม่ต้องเอ่ยปากเจาะจงชื่อซุนเหวยก็เข้าใจว่าท่านอ๋องหมายถึงบ่าวหญิงที่ทะเลอทะล่าเข้ามาจนทำให้พระชายารองตื่นตระหนกจนได้เลือด ทราบแล้วขอรับชายชรารับคำสั่งด้วยความรู้สึกทั้งเวทนาปะปนกับความโล่งใจอย่างน้อยท่านอ๋องก็ไม่ได้สั่งฆ่านางที่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้ขึ้นกับพระชายารอง วังจื่อจิงภายในเรือนส่วนตัวของหยวนหลิงผิงปรากฏบ่าวไพร่หญิงที่กำลังหัวเราะคิกคักรายงานนายของตนด้วยสีหน้าระรื่นด้วยรู้ว่าข่าวที่ตนคาบมาบอกนายหญิงจะต้องทำให้อีกฝ่ายอารมณ์ดีไประยะหนึ่งแน่ ตั้งแต่กลับมาจากพิธีล่าสัตว์ประตูวังเสียอินก็ปิดเงียบเลยเพคะ เป็นความจริงหรือหยวนหลิงผิงจากที่เอนหลังให้บ่าวบีบนวดอยู่ก็พลันเด้งตัวผึ่งขึ้นมาทันที จริงเจ้าค่ะบ่าวไพร่แม้แต่คนเดียวก็ไม่ได้ย่างกลายออกจากประตูวังราวกับปิดซ่อนความลับอันใดอยู่อย่างไรอย่างนั้นเจ้าค่ะ หรือบางทีนายหญิงของวังผู้นั้นอาจจะตายไปแล้วก็เป็นได้เจ้าค่ะสาวใช้ปากกล้าอีกคนพูดเสริมขึ้นมาพลางหัวเราะไม่มีแม้แต่ความหวั่นเกรงว่าตนพูดจาลบหลู่เบื้องสูงเนื่องจากรู้ว่านายของตนจงเกลียดจงชังพระชายารองยวนผู้เป็นน้องสาวต่างมารดาเสียยิ่งกว่ากิ้งกือไส้เดือนยิ่งพูดจาให้ร้ายอีกฝ่ายนายของตนก็ยิ่งพอใจทว่าในครานี้กลับไม่เป็นเช่นที่เคยเมื่อหยวนหลิงผิงถลึงตามองจนพวกนางต้องเก็บเสียงหัวเราะแหลมเล็กของตนเองพลางค้อมศีรษะด้วยความหวาดกลัว นางจะตายไม่ได้หยวนหลิงผิงเค้นเสียงในลำคอ ปลายเล็กแหลมจิกต้นขาตนเองแน่น บ่งบอกถึงความข้างแค้น ความตายคือสิ่งที่ง่ายได้และสบายเกินไปสำหรับมัน นางเย่ชิงต้องมีชีวิตอยู่อย่างอัปยศอดสู ไม่ต่างจากข้า พระชายา ท่านอ๋องซีเรียกให้ท่านเข้าไปพบที่ห้องชาขอรับ ก่อนที่จะมีการลงไม้ลงมือระบายอารมณ์เช่นเคย ก็มีบ่าวชายหน้าตางดงามอ่อนหวานเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน หยวนหลิงผิงชะงักไปเล็กน้อย ตั้งแต่แต่งเข้ามา สองสามีภรรยาไม่เคยได้พูดจาปราศัยกัน แต่วันนี้เขาถึงกับเรียกนางเข้าพบ หรือว่าเขารู้อะไรเข้า นางกลอกตาไปมาด้วยความหวาดระแวง แต่ก็ปรับสีหน้าเดินตามบ่าวชายรูปร่างอ่อนแอนยิ่งกว่าสตรีไปอย่างเงียบเชียบ เมื่อเข้ามาห้องด้านในแล้ว จึงเอ่ยถามไปอย่างไม่อ้อมค้อม เรียกหม่อมฉัน มีเรื่องสำคัญใดหรือเพคะ นั่งก่อนสิ เขาผายมือไปยังที่นั่งตรงกันข้าม แม้หยวนหลิงผิงไม่อยากร่วมใช้อากาศหายใจบริเวณเดียวกับชายครึ่งเพศผู้นี้ ทว่าด้วยติดใจสงสัยถึงสิ่งที่อีกฝ่ายจะพูดคุยด้วย จึงเดินไปนั่งแต่โดยดี ตกลงว่ามีเรื่องใดจึงเรียกหม่อมฉันเพคะ ไม่มีเรื่องอันใดมากมาย เพียงอยากรู้ว่าเจ้าแต่งเข้ามาแล้วชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง อยู่วังจื่อจริงของข้าสบายดีหรือไม่ เฮ่ออ๋องเอ่ยขึ้น โดยที่สองตาไม่ได้ละไปจากหนังสือเล่มหนาในมือ หยวนหลิงผิงจ้องผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสวามีของตนเอง ด้วยความรังเกียจขยักขยง แต่ประกายนั้นกลับสลายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นถามซ้ำ ว่าอย่างไร พระชายาเขาเอ่ยถามเสียงเนิบนาบ นำมาซึ่งความขนลุกชัน เมื่ออีกฝ่ายเรียกนางว่าพระชายาเป็นครั้งแรก ฟังแล้วอยากจะอาเจียนนัก หม่อมฉันสุขสบายดีเพคะ ตั้งแต่แต่งเข้ามาก็ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนแม้แต่น้อย เช่นนั้นหรือ ท่านอ๋องสี่เลิกคิ้วเรียว ก่อนก้มลงอ่านหนังสือต่อ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเอาแต่อ่านหนังสือ หาได้สนใจตน หญิงสาวจึงขยับจะลุกขึ้นยืน และเอ่ยขอตัวกลับเรือน ทว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสวามี กลับเอ่ยกั้วหัวเราะออกมาเสียก่อน พระชายารู้หรือไม่ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องแต่งประโลมโลกเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมาก แต่กลับโดนทางการยึดไปทำลายทิ้งเสียมาก หากพบเห็นผู้ใดซื้อขาย อาจถึงขั้นโดนจับเข้าคุกเชียว เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นเล่าเพคะ หลิงถิงถามไปเช่นนั้น ทั้งที่มิได้นึกอยากรู้แม้แต่น้อย ไปเฮ่อปิดหนังสือลงพลางตอบ อาจเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมันชวนสะเทือนขวัญมากเกินไปกระมัง เจ้ารู้หรือไม่ว่าบุรุษที่เป็นตัวเอกของเรื่องนั้นถูกภรรยาตนเองวางแผนลอบสังหารโดยการยืมมือผู้อื่นแล้วทำให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุทว่าเขากลับรอดมาได้ เขาเล่าด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยพลางจ้องมองหนังสือปกสีน้ำตาลในมือแน่นอนว่าหลิงถิงหน้าซีดเผือดไปแล้ว แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาแก้แค้นนางอย่างไร ชายหนุ่มหันมาถามพลางฉีกยิ้มกว้างตาหยีจนดูคล้ายสยะยิ้มมากกว่าในความรู้สึกของนางนางกำมือเข้าหากันแน่นไม่ได้เอ่ยตอบอีกฝ่ายด้วยยังหาเสียงของตนไม่เจอ ข้าไม่เล่าแล้วดีกว่าหากวันหลังพระชายาอยากอ่านขึ้นมาบ้างจะได้ไม่เสียอรรถรสข้าจะวางไว้ในห้องนี้พระชายาสามารถเข้ามาหยิบอ่านได้ทุกเมื่อดีหรือไม่ ไปเฮ่อกล่าวอย่างใจกว้างบรรยากาศกดดันพลันสลายไปทันควัน ขอบพระทัยเพคะเช่นนั้นหม่อมฉันขอตัวไปพักผ่อนก่อน เชิญพระชายาตามสบายไปเฮ่อกล่าวเมื่ออีกฝ่ายลับหายไปจากสายตาแล้วเขาจึงเก็บรอยยิ้มตั้งแต่เกิดเรื่องในพิธีล่าสัตว์แล้วเสือขาวยักษ์เอาแต่มุ่งไล่ล่าเขาแต่เพียงคนเดียวก็ให้นึกประหลาดใจนักยังมีบ่าวชายคนสนิทหรือคนรักของเขาที่ติดตามไปที่ขบวนด้วยเช่นกันที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับตัวไม่ต่างกันบ่าวไพร่ของเขาทุกคนล้วนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกสัตว์ร้ายวิ่งผ่านพวกเขาไปทว่ากลับมุ่งโจมตีบ่าวชายคนรักของเขาเพียงคนเดียวและก็เป็นไปตามนั้นเมื่อชายคนรักของเขาไม่รอดบ่าวชายคนรักของเขาถูกสัตว์ป่ารุมทึงเสียจนสภาพไม่เหลือเขาเดิมไปเฮ่อไม่โง่จนคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญแน่ทว่ายังสืบไม่พบสิ่งใดกระทั่งเมื่อเช้านี้เขาพบว่ามีคนวางหนังสือเล่มหนึ่งเอาไว้บนโต๊ะของเขาทั้งยังเสียบแผ่นกระดาษที่เขียนเอาไว้ว่าผงโลหิตหนึ่งจันอีกด้วยเมื่อเขาอ่านหนังสือนิยายเล่มนี้แล้วก็ใจหายวาบกับคำบอกใบ้จากบุคคลปริศนาซึ่งมันตรงกับสิ่งที่สัญชาตญาณของเขากำลังส่งเสียงบอกอยู่พอดีนอกจากศัตรูทางการเมืองแล้วเขาก็นึกสะกิดใจสงสัยยวนหลิงถิงแม้เขาจะมิได้สุงสิงกับนางแต่ก็ไม่ได้หูตามืดบอดเขารับรู้มาตลอดว่านางเป็นสตรีจิตใจเหี้ยมโหดผิดปกติกระทั่งบีบคอบ่าวไพร่ตายคามือยังทำได้หน้าตาเฉยที่ผ่านมาเขาปล่อยผ่านมาตลอดเพราะไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับนางหรือให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่จนส่งให้ชื่อเสียงของวังจื่อจิงต้องมัวหมองยามนี้เขาแน่ใจแล้วว่าพระชายาของเขาผู้นี้ก็คืออสรพิษใกล้ตัวที่เขาประมาทจนปล่อยให้มันแหวงกัดเข้าจนได้ เมื่อกลับเข้าเรือนตนเองแล้ว หยวนหลิงถิงจึงไล่สาวใช้ออกไปจนหมด นางเดินไปเดินมาด้วยความกังวลกระสับกระส่าย ประสาผู้ที่มีชนักติดหลัง คำพูดของเฮ่ออ๋องเมื่อครู่ หมายความว่าอย่างไรกันแน่ เขาสะกิดใจสงสัยบางอย่าง จึงต้องการส่งคำเตือนถึงนางใช่หรือไม่ หากมีผู้ใดล่วงรู้ว่าเป็นฝีมือนางละก็ ความตายย่อมอยู่ห่างจากศีรษะของนางออกไปเพียงแค่เอื้อมมือ หญิงสาวยกนิ้วขึ้นมากัด ด้วยนึกหวาดผวากับโทษทัณฑ์ที่จะได้รับ หากความลับปูดออกไป โกรธตนเองนัก ที่วู่วามทำสิ่งเหล่านั้นลงไป ราวกับคนไร้สติ ย้อนไปเมื่อหนึ่งวันก่อนพิธีล่าสัตว์ประจำปีนั้น นางพบจดหมายปริศนาวางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับขวดยาหยกใสขนาดเล็กขวดหนึ่ง เมื่อเปิดอ่านดูแล้วก็เป็นข้อความว่า หากต้องการกำจัดหยวนเย่ชิง และไปเฮ่อสามีวิปริตของเจ้า จงทำตามที่ข้าบอก จากมิตรสหายท่านหนึ่ง ในข้อความนั้นยังบอกอีกว่าให้นางเจาะรูขนาดเล็กในเกี้ยวนั่ง แล้วโรยผงนี้มาตลอดทาง และเมื่อไปถึงที่พำนัก ก็ให้หาทางโปรยผงนี้ที่กระโจมของหยวนเย่ชิง และโปรยตามเสื้อผ้าของไปเฮ่อให้ได้มากที่สุด ทุกอย่างกลับกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกว่าที่คาดคิดไว้นัก งานพิธีสำคัญประจำปีของแคว้นถึงกับล่มกลางคัน ทั้งยังไม่สามารถกำจัดตัวอัปมงคลทั้งสองได้อีกต่างหาก มันเป็นเพราะความบ้าคลั่งชั่วขณะบังตานางแท้ๆ สองสามวันก่อนหน้า นางได้ยินข่าวลือว่าตระกูลเจ้ากำลังมองหาสตรีที่คู่ควรให้บุตรชายคนโตอย่างเจ้าหมิ่นฉาย บุรุษที่นางรักปักใจมาเนิ่นนาน ทั้งจวนแม่ทัพยังได้เทียบชื่อสตรีที่คู่ควรมาแล้วสองสามชื่อ เพียงเท่านั้นก็ราวกับมีไฟลุกท่วมแผดเผาใจนางอยู่ทุกชั่วยาม ยังไม่ทันที่แม่สื่อจะส่งเทียบดูตัวไปให้ฝ่ายหญิงด้วยซ้ำ นางยังทรมานแทบขาดใจตายถึงเพียงนี้ เช่นนี้แล้วจะให้นางทนมองเขาแต่งสตรีอื่นเข้าจวนอย่างชื่นมื่นได้อย่างไร แม้จะแต่งงานแล้วแต่หลังจากที่นางผ่านคืนเข้าหอมาได้ โดยไม่บุบสลาย ยังคงเป็นสตรีบริสุทธิ์ผุดพอง ไม่ต่างจากแต่ก่อน ทำให้ความหวังเรืองรองขึ้นมาอีกครั้ง ตำแหน่งฮูหยินเอกของคุณชายเจ้าต้องเป็นของนางเท่านั้น แต่มันจะไม่มีวันเป็นจริงได้ หากนางยังมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่เช่นนี้ ความคิดและความต้องการอย่างรุนแรง รวมทั้งความเชื่อว่าสวรรค์ต้องเห็นใจนางแล้วเป็นแน่จึงมีผู้หยิบยื่นโอกาสมาให้ถึงมือ ถูกเวลาเช่นนี้ ทำให้นางตัดสินใจลงไป อย่างไร้สติ ยินยอมทำตามคำสั่งของสหายแปลกหน้าผู้นั้น ขอเพียงนางได้หลุดพ้นจากสถานภาพมีสวามีแล้วก็พอ และในขณะเดียวกันก็ได้แก้แค้นนางเย่ชิงที่นางแสนเกลียดผู้นั้นอีกด้วย ไม่คิดเลยว่าเรื่องราวจะบานปลายร้ายแรงถึงเพียงนี้ ที่ผ่านมานางต้องใช้ชีวิตอย่างอกสั่นขวัญแขวน ด้วยมิรู้ว่าเงื้อมือมัจจุราชของฮ่องเต้จะยื่นมาถึงศีรษะเมื่อใด คืนนั้นหลิงถิงหวาดผวาจนแทบจับไข้ นางนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง ไม่สามารถข่มตาหลับได้ อันที่จริง นางเริ่มนอนไม่หลับมาสักพักแล้ว นับตั้งแต่กลับมาจากพิธีล่าสัตว์ ยิ่งในวันนี้ถูกกระตุ้นความหวาดกลัวโดยเฮ่ออ๋อง นางจึงยิ่งตาแข็งค้าง ในที่สุดหลิงถิงจึงเรียกสาวใช้ข้างกายไปต้มชาดอกไม้ที่มีฤทธิ์ช่วยให้นอนหลับสนิทมาให้ พระชายา ชาดอกไม้เพคะ ขอบใจเจ้า นับเป็นครั้งแรกในชีวิตที่คนอย่างหลิงถิงเอ่ยขอบคุณสาวใช้ อาจเป็นเพราะในวันนี้นางจิตใจอ่อนแอถึงขีดสุด เมื่อหันไปเห็นบ่าวข้างกายที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก กระทั่งยามนี้ก็ติดตามนางมายังวังจื่อจริงแล้ว จึงพลั้งปากออกไป สาวใช้ข้างกายชะงักไปเล็กน้อย ก่อนแย้มรอยยิ้มอย่างงดงาม เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันอยู่แล้วเพคะ เมื่อนางดื่มจนหมดถ้วย ผ่านไปเพียงชั่วอึดใจ หลิงถิงก็ต้องปิดปากหาว รู้สึกว่าหนังตาหนักขึ้นมาทันใด ในทีแรกนางยังนึกชื่นชมชาตัวนี้ที่ส่งผลให้ง่วงงุนอย่างรวดเร็ว แต่ครู่ถัดมานางก็ค่อยๆรู้สึกผิดสังเกต เมื่อความชาประหลาดเริ่มทิ่มแทงมาจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้า จากนั้นจึงไล่ขึ้นมาตามแขนขา เพียงพริบตาเดียวเท่านั้น นางก็ตัวแข็งค้างไป ไม่สามารถขยับเขยื้อนกายแม้สักนิด กระทั่งจะเปล่งเสียงร้องเรียกบ่าวไพร่ยังไม่อาจทำได้ เกิดอะไรขึ้นกับนางกัน หลิงถิงพยายามตะโกนร้อง แต่ก็ทำได้เพียงส่งเสียงคลุกคลักในลำคอ ความหวาดกลัวเริ่มเข้าเกาะกุมจิตใจ พลันหูได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในเรือน นางจึงรวบรวมกำลังทั้งหมด พยายามดิ้นให้ผู้อื่นรับรู้ถึงความผิดปกติ แต่บุคคลที่เข้ามาไม่เพียงไม่รีบร้อนปราดเข้ามาช่วยเหลือ ฝีเท้ายังกลับยิ่งอืดอาดเนิบช้า ราวกับต้องการกลั่นแกล้ง เป็นอย่างไรบ้าง เสียงทุ้มต่ำแฝงแววเย็นเยียบเอ่ยขึ้น ยวนหลิงถิงเบิกตากว้าง เมื่อใบหน้าที่โผล่เข้ามาในคลองจักษุนั้น คือเฮ่ออ๋อง สวามีของนางนั่นเอง เขามาทำอะไรที่นี่ นับแต่นางแต่งเข้าวังจื่อจริง เขายังไม่เคยย่างกรายผ่านเรือนของนางด้วยซ้ำไป ลางสังหรณ์ผุดขึ้นมาส่งเสียงเตือน พลันนางนึกถึงสภาพของตนเองในเวลานี้ กอบกับดวงตาสีดำมืดของเฮ่ออ๋อง ที่กำลังปรายมองมา ราวกับนางคือเหยื่อที่ถูกตะปบไว้ภายใต้อุ้งเท้าราชสีห์
เจ้ารู้สึกไม่สบายตัวนักใช่หรือไม่
เขาเว้นช่วงไปนิดก่อนเอ่ยเสียงเย็นเยียบ
นั่นเป็นเพราะเจ้าถูกพิษสลายกล้ามเนื้อนะสิ
หยวนหลิงผิงสถานเยือกไปทั้งกาย เขาลอบวางยาพิษนาง
หยวนหลิงผิง เจ้าสังหารคนรักของข้าอย่างเลือดเย็น ทั้งยังทำข้าเกือบเพียงพ้ำตายในพิธีล่าสัตว์ ใจจริงข้าอยากจะถลกเนื้อหนัง ควักเครื่องในของเจ้าออกมาสับเป็นหมื่นชิ้น
ไปเฮ่อเค้นเสียงลอดไรฟัน บ่งบอกถึงความเครียดแค้นลึกล้ำที่มีต่อสตรีซึ่งนอนนิ่งอยู่เบื้องหน้า เขาแค่นหัวเราะในลำคอด้วยความสมเพชเมื่อเห็นอีกฝ่ายพยายามจะอ้าปากร้องขอความช่วยเหลือ
พระชายาอย่าได้หวาดกลัวไป ข้ายังไม่ลงมือสังหารเจ้าในเร็ววันนี้หรอก นั่นจะเป็นการลงโทษที่จบสิ้นรวดเร็วเกินไปสำหรับสตรีจิตใจเหี้ยมโหดอำมหิตเช่นเจ้า ยวนหลิงพิง ชีวิตที่เหลืออยู่ เจ้าจงนอนนิ่งเป็นผักอยู่ในเรือนแห่งนี้เถิด
กล่าวทิ้งไว้เพียงเท่านี้ เฮ่ออ๋องก็หมุนกายเดินจากมา และหลังจากนั้นก็ไม่เคยย่างกรายกลับเข้ามาในเรือนแห่งนี้อีกเลย หลิงถิงหวาดกลัวและสับสน ยังไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองณเวลานี้ ผ่านไปไม่นานก็มีสาวใช้สองคนเข้ามา หนึ่งในนั้นเป็นสาวใช้ข้างกายของนางที่ติดตามมาจากบ้านเดิมนั่นเอง ยวนหลิงผิงกลอกตา พางร้องเรียกขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเห็นสีหน้าและแววตาดำมืดของอีกฝ่ายแล้ว ก็ต้องเหน็บหนาวไปถึงกระดูก
ไม่ต้องกลัวเพคะพระชายา
หนึ่งในนั้นเอ่ย ใบหน้าของนางยังคงปรากฏร่องรอยบวมช้ำจากการถูกหยวนหลิงผิงตบตี ต่อจากนี้พวกเราจะดูแลพระองค์อย่างดีที่สุดเพคะ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ